ดาวมฤตยูที่สถิตอยู่ที่ราศีพฤษภมาตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมา และจะอยู่ยาวๆไปจนถึงวันที่ 17 กรกฎาคมปี 2572 แต่มีการเดินผิดปกติ คือเดินถอยหลังในช่วงตั้งแต่วันที่ 21 กันยายนปีนี้ ไปจนถึงวันที่ 21 มกราคมปีหน้า ส่งผลให้ 3 ลัคนาราศีมีเรื่องน่าตื่นเต้น ลัคนาราศีพฤษภดาวมฤตยูสถิตทับลัคนาทำให้การดำเนินชีวิตเปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานหรือโยกย้ายที่อยู่อาศัย แต่ถ้ายังอยู่ที่เดิม อย่างน้อยวิถีชีวิตก็ต้องเปลี่ยนไป เช่น จากเคยทำงานที่บ้านก็ต้องเข้าออฟฟิศมากขึ้น ชีพจรลงเท้ามากขึ้น แต่เมื่อดาวเดินถอยหลังทำให้มีเรื่องน่าตื่นเต้น เพราะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีก แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อกลับไปสู่จุดเดิม เช่น ย้ายงานมาแล้ว แต่ที่เก่าเรียกตัว กลับพร้อมไปกับข้อเสนอดีๆ จึงย้ายกลับ หรือเดินทางน้อยลงได้อยู่ติดบ้านมากขึ้น ลัคนาราศีพิจิก ดาวมฤตยูสถิตอยู่ในภพเรือนความรัก เล็งมาที่ลัคนาทำให้ความรักมีความแปรปรวน คนโสดอาจเจอคนถูกใจ แต่เขาจะมามาหายหาย คนมีคนคุยเหมือนจะพัฒนาได้ แต่ไม่มีใครเริ่มก่อน จึงไม่ลงตัวสักที คนมีคู่แล้วอาจขัดแย้งกันบ่อย อยากเคลียร์แต่ฟอร์มเยอะฟอร์มจัดด้วยกันทั้งคู่ แต่เมื่อดาวเดินถอยหลังก็จะเกิดเรื่องน่าตื่นเต้น คนโสดที่มามาหายหายก็จะมาแบบสม่ำเสมอมากขึ้น คนมีคนคุยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมเริ่มก่อนเพื่อทำให้รักมันชัดเจนขึ้น คนมีคู่ลดทิฐิมานะลงได้ แล้วเปิดใจคุยกันเพื่อลดความขัดแย้ง และลัคนาราศีกุม ดาวมฤตยูสถิตอยู่ที่ภพเรือนพันธุ ซึ่งเป็นภพเรือนแห่งการลงหลักปักฐานและความมั่นคงในชีวิตทำให้ชีวิตไม่นิ่ง อาจต้องโยกย้ายงานบ่อยๆ หรือที่อยู่อาศัยไม่ลงตัว ต้องมีการปรับปรุงซ่อมแซมแล้วซ่อมแซมอีก แต่เมื่อดาวเดินถอยหลังทำให้เกิดเรื่องน่าตื่นเต้น อาจต้องย้ายงานหรือย้ายที่อยู่อีก แต่จะเป็นการโยกย้ายเพื่อกลับไปสู่จุดเดิม หรือได้กลับถิ่นฐานบ้านเกิด บ้านและรถที่ซ่อมแล้วเสียอีก ไม่จบไม่สิ้น จะเจอช่างดี เจอผู้รับเหมาที่มีความรับผิดชอบ ทำให้การรีโนเวทซ่อมแซมสำเร็จได้ลงตัวสักทีค่ะ ถ้าชอบคำทำนายพิมพ์คำว่าขอให้มีแต่เรื่องดีๆ ไว้ที่คอมเมนต์นะคะ